เปิดคลิปด้วยน้ำจิ้มหมูกระทะรสเด็ดสูตรของเพื่อนสาวนะคะนางบ่บอกวิธีการทำพร้อมเด้อย่านเป็นสูตรลับเฉพาะของนางอีหลีหั้นแหละจ้าหญิงแต่กะแซ่บจ้าร้านในตำนานนะคะนางบอกว่าไปแกะสูตรมาจากร้านเด็ดร้านดังในตำนานนะคะ <laughs> บ่ให้เบิ่งฮอดวิธีทำหญิงเอ้ยฉันงวกมาอีกบาทหนึ่งแล้วว่าเฮ็ดแล้วแล้วพะนะเมนูวันนี้ขอนำเสนอหมูกระทะจ้าหมูกระทะแบบหม้อน้อยๆตะออแตะแอะกินในครอบครัวนะคะ <laughs> เพื่อนสาวมาเยี่ยมยามถามข่าวหญิงเอ้ยมาเล่นอยู่ห้องนะคะนานที่ปีหนสิเปิดห้องต้อนรับนะคะเพราะว่าอย่างตีห้องมันคับมันแคบหญิงเอ้ยก็เลยได้ไปกินแต่ห้องเขานะคะเพื่อนสาวฉันก็ซื้อเบคอนซื้อสามชั้นมาสมทบนะคะส่วนเฮาก็สิหมักหมูหมักเนื้อสูตรการหมักเนื้อก็บ่มีอีหยังจ้ารสดีนะคะผงนัวน้ำตาลทรายน้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะเทน้ำนี่ตีแหลกลงไปโลดแหละหญิงเอ้ยแนวใดมันสีนัวนะจ๊ะมื้อนี้ได้ผ้าขี้ริ้วมานำจ้ะชายเวงกับประเดิมคือเก่าจ้ะพี่น้องคะเบิ่งโลดอุปกรณ์เครื่องดื่มหม้อหมูกระทะเฮาเป็นจั่งใดตออแต่แอะเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> มามาจ้ะพี่น้องคะมากินหมูกระทะนำกันจ้ามื้อนี้เพื่อนสาวมาเล่นห้องเพราะว่าฟุตบอลเตะจ้ามื้อนี้บอลเตะกันนะคะก็เลยมาเบิ่งฟุตบงฟุตบอลแล้วก็มากินหมูกระทะแต่เมนูรอบดึกของเฮาก็สิมีต้มข้าวเปียกเส้นอยู่ซื้อเครื่องมาไว้เรียบร้อยแล้วจักสิได้เฮ็ดกินหรือบ่ได้เฮ็ดกินก็รอติดตามกันเด้อพี่น้องผักหญ้าคาขิงมื้อนี้ก็สิมีโหระพามีหอมป้อมมีผักบัวนะคะแล้วก็มีต้นหอมมีกะหล่ำนะจ๊ะเครื่องหมูกระทะเฮาก็บ่มีอีหยังมากมายเบคอนก็เน้นลงไปสามชั้นก็เทลงมาจังสีนะแนวมันสิแซ่บสินัวนะคะหม้ออันนี้ก็ค่อนข้างสิกระเด็นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่ามันเป็นหม้อที่แบบว่าบ่มีหม้องช่องระบายน้ำมันออกค่ะน่าจะหญิงมันก็สิเต้นฟงใส่คนแหน่จักหน่อยนะคะเฮาก็ค่อยเอากระดาษทิชชู่ซับออกเอานะคะแต่ว่าหม้อฮ้อนเร็วๆเด้อจ้ะหญิงชายเวงก็หิวแฮงหลายนะคะเอาผักบุ้งเอาผ้าขี้ริ้วน้ำนี่ตีแหลกลงไปในหม้อนะจ๊ะเบิ่งโลดท่านั่งห้องแคบแคบหญิงเอ้ยก็เลยสิได้ย้ายห้องใหม่นะคะย้ายไปอยู่แถวอื่นจ้ะเพราะว่าเครื่องของเฮาก็หลายขึ้นนะคะพื้นที่มันจำเป็นต้องขยับขยายอีกอย่างการย้ายห้องนี่เป็นเรื่องอีหยังที่ฉันทำใจไว้โดนโดนแล้วเด้อค่ะเพราะว่าอยู่หอนี่มาเป็นสิบปีแล้วนะคะการที่สิย้ายสิขยับขยายไปอยู่หม้องอื่นก็ค่อนข้างสิลำบากแหน่จักหน่อยเพราะว่าเครื่องของเฮาหลายเตรียมขนเมือบ้านแน่เตรียมเอาถิ่มแน่เตรียมบริจาคแน่นะคะเยอะแยะมากมายเลยเด้อหญิงเอ้ยต้องทำใจหลายค่ะแล้วก็ใช้เวลาในการขนนี่ค่อนข้างสิยุ่งยากแน่จักหน่อยนะคะแต่ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะชีวิตคนเรามันต้องขับเคลื่อนนะจ๊ะหญิงหม้องนี้มันคับแคบเฮาก็ต้องย้ายไปอยู่หม้องใหม่เพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะหวังว่าหม้องใหม่ก็คงสินำพาความเจริญรุ่งเรืองความสงบสุขมาให้เฮาคือเก่าหั้นแหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ไสก็ได้คะแนนคนเฮาขยันทำมาหากินเนาะบ่สิ้นไร้ไม้ตอกก็บ่อดตายดอกหวาเอาเอาบัดที่นี่ต้มข้าวเปียกเส้นแล้วเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกขณะนี้เวลาห้าทุ่ม ห้าทุ่มหญิงเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบัดทีนี้ ข้าวเปียกเส้นมันก็ต้องกินกับกระเทียมเจียวนะคะ ก็เลยสิตำครกหญิงเอ้ย ว่าแม่นย้านทางใต้ขึ้นมาด่ากะปานนั้นนะคะ ก็เลยได้ตำใส่ตักเอา เฮ็ดจั่งใดมันต้องเจียวแหมหญิง แล้วขณะนี้ต้มเส้นหอมฮวยฮวยอยู่นี่กะบ่แม่นว่าบ่เปิดแอร์เดะหญิงเอ้ย เปิดแอร์พร้อมเฮ็ดแนวกินพร้อมเจียวกระเทียมไปอีก เป็นจั่งใดล่ะ <laughs> มีไผให้หลายกว่านี้บ่ กินดึกกินดื่นกินจุ่มกินซุมก็แม่นซุมนี้ล่ะหญิงเอ้ย มาเด้อจ้า มากินต้มข้าวเปียกเส้นแซ่บๆนำกันนะคะ ชายเหวงลาวก็สู้ตายอีหลีหญิงเอ้ย กินต้มข้าวเปียกเส้นดูบอลนะคะ มันๆนะคะ พี่น้องคะ มาเด้อจ้า มาจวดจาดฟาดบึ้มนำกันตอนห้าทุ่มนะคะ พี่น้อง แม่นๆเตะบอลเนาะจ้ะ กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องนะคะ กินเดิกกินดื่นส่ำใดก็สู้ตายคือเก่าเด้อจ้า ไอ้ชายเหวงโพดโพ แล้วยิ่งเป็นข้าวเปียกเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่แนวมักลาวหญิงเอ้ย ไปแล้วจ้ะพี่น้องคะ มายั่วความหิวส่ำนี้แหละ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ